สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุภูทุกคน มาอยู่ในสองเสี่ยงเมียง ผ้าสวยพี่น้อง แกงหวายพี่น้องมื้อนี้แกงหวายได้นอได้นอหวายนอใหญ่มาแกง ใส่ซี่โครงหมูเนี่ย แซ่บๆเลยใส่เห็ดหูหนูใส่ผักอีตูนี่แหละแกงแบบลาวๆปลาแดกถ้วยเก่าพี่น้อง ปลาแดกถ้วยเก่าผักก็มีกับดอกก็มีอยู่บักแตงสองหน่วยเว้ยบักแตงมากับ เอามากินแล่หมูตะเลียวพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเหมือนเดิม ข้าวเหนียวฮ้อนๆเหมือนเดิม ข้าวเหนียวฮ้อนๆมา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  มาสวยนำกันเลยพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายดอกสวยแล้วเนาะ รับชมอยู่หม้องใดก็คอมเมนต์บอกหน่อยพี่น้อง ผู้ใดเคยกินบ่แกงหวายนี่ แกงแบบบ้านๆแกงแบบลาวๆบ้านเฮาแหมพี่น้องเบิ่งในซี่โครงโอ้ยหวายก็ หน่อใหญ่ๆเลยพี่น้องหวาย เห็นบ่หวายหน่อใหญ่เลยอวบๆอื้อหือ มาโลดมาซวยพร้อมกันพี่น้อง ผู้ใดกำลังสิหากินข้าวเด้อ หามาซวยนำกันแซ่บๆนัวๆนี่มาโลดลุยๆหวายแกงหวายใส่ซี่โครงหมูแซ่บๆนัวๆ อืม ปลาแดกถ้วยเก่าคุย อืม อืม แซ่บอีหลี แซ่บเหมือนเดิม อืม อืม หวานปะ อืม อืม ขมพอดีเลย <coughs> บ่มักต้ม ต้มน้ำออกพี่น้องหวาย ต้มน้ำ บ่ต้องต้มเลยแกงเลย บางคนก็สิต้มออก แก้ลดลดลดความขมบ่ อันนี้บ่ต้องลดใส่ไปเลย อืม อืม กระดูกอ่อนนัวดีว่ะ แซ่บดีว่ะ อืม ใส่เห็ดหูหนูพร้อมบ่อืม อืม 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 นัวสะใจ อืม อืม อากาศก็ร้อนร้อน แล่หมูก็เสื้อเปียกเบิด เหงื่อสะเหงื่อไส้ ซี่โครงมา แจ่วแมงดา อืม ข้าวแลง สามทุ่มแล้ว อืม นัวยำน้ำยานางดีว่ะ อ่า อืม ผู้ใดมักขม บ่ต้องต้มเลยพี่น้อง น้ำเดียวเลย อืม แกงใส่ซี่โครงหมูแหน่ก็เข้ากัน บ่ซี่โครงหมูก็ไก่บ้านน่ะโอ้ โคตรลำ อืม อืม หน่อหวายอืม หน่อใหญ่ยำเข้าไปโอ้ สายขมขม อืม อืม โคตรมีแฮง อืม กับแก้มาแล้ว อืม โคตรแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย